ฉันจะพาเธอไปที่ไม่ใช่ที่ไหน ที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้โตคลื่นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้น
ไข่ครอบนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญในด้านการเกษตรและอาหารท้องถิ่น โดยเฉพาะในจังหวัดสงขลานะคะที่มีการผลิตไข่ครอบเนี่ยเป็นจำนวนมากที่มีรสชาติที่อร่อยแล้วก็สามารถรักษาได้นานนะคะเช่นไข่เค็มหรือว่าไข่พะโล้นั่นเองค่ะเป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตเกษตรกรรมนะคะที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรในท้องถิ่นเนี่ยสามารถเพิ่มรายได้และขยายตลาดได้ทั้งในและก็ต่างจังหวัดค่ะ ซึ่งในการทำโครงงานครั้งนี้นะคะ เราจะได้ทำความรู้จักกับขบวนการผลิตไข่คอกและผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อชุมชนค่ะ รวมไปถึงความสำคัญของไข่ครอบในการสร้างความยั่งยืนทางเศรษฐกิจท้องถิ่น สำหรับคำถามและคำตอบที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้นะคะ จะช่วยให้เราเข้าใจรายละเอียดเกี่ยวกับการผลิต การตลาด และคุณประโยชน์ของไข่ครอบในท้องถิ่นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คำถามแรกนะคะไข่ครอบคืออะไรเหรอคะ
ไข่ครอบก็คือไข่ที่ผ่านกระบวนการแปรรูปนะคะ เช่น การเค็ม การอบ หรือการดองนะคะ เพื่อให้สามารถเก็บไว้ได้นานขึ้น แล้วก็มีรสชาติที่แตกต่างจากไข่สดค่ะ
ต่อไปคำถามข้อที่สองนะคะไข่ครอบเนี่ยมีวิธีการผลิตอย่างไรเหรอคะ
อ๋อใช้ไข่ไก่สดค่ะ แล้วก็นำไปแช่ในสารเคมีนะคะให้เป็นธรรมชาติ เช่น เกลือ ดินหรือโคลนเพื่อทำให้มีรสชาติที่เปลี่ยนและเก็บได้นานค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะไข่ครอบที่นิยมในจังหวัดสงขลาเนี่ยคือไข่อะไรเหรอคะ
ไข่เค็มและไข่พะโล้ค่ะเป็นไข่ครอบที่นิยมในจังหวัดสงขลาค่ะ
อืมโอเคค่ะ ต่อมานะคะไข่ครอบเนี่ยที่ว่าดีนักดีหนาเนี่ยมีประโยชน์ยังไงเหรอคะ
อ๋อช่วยยืดอายุการเก็บรักษานะคะแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นแหล่งรายได้ของเกษตรกรค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ไข่ครอบเนี่ยมีวิธีการรักษาเก็บรักษายังไงบ้างเหรอคะที่เราทำกัน
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บในที่แห้งและเย็นนะคะหรือในภาชนะที่มีการปกปิดมิดชิดนะคะเพื่อรักษาคุณภาพค่ะ
ค่ะเพื่อให้ไข่มันดีขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะรักษาคุณภาพไงคะก็จะได้ไข่ก็จะได้สมบูรณ์แล้วก็ดีขึ้นอร่อยขึ้นค่ะใช่ๆ
อร่อยขึ้น ทำไมไข่ครอบเนี่ยถึงได้รับความนิยมอะไรมาจากไหนเหรอคะ
อ๋อก็เพราะว่าสามารถเก็บรักษาได้ยาวนานค่ะแล้วก็มีรสชาติที่โดดเด่นนะคะเหมาะสำหรับการทำอาหารหลายประเภทค่ะ
อืมน่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไข่ครอบเนี่ยเราสามารถไปซื้อหรือว่าหากินได้ที่ไหนบ้างเหรอคะ
อ๋ออันนี้นะคะก็สามารถขายในตลาดท้องถิ่นนะคะร้านอาหาร หรือส่งออกใน ต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศได้ด้วยค่ะ
อืมโอ้โฮดีมากเลยค่ะ แล้วกระบวนการผลิตไข่ครอบเนี่ยเราต้องใช้เวลานานขนาดไหนเหรอคะ
กระบวนการแปรรูปไข่ครอบนะคะก็ต้องใช้เวลาหลายวันนะคะจนถึงหลายสัปดาห์นะคะขึ้นอยู่กับวิธีการแปรรูปค่ะ
อืมโอเคค่ะเอาละค่ะเหลืออีก2ข้อสุดท้ายนะคะแล้วถ้าเอาคำถามต่อไปเนี่ยไข่ครอบเนี่ยมีราคาที่สูงไหมคะ
ราคาที่สูงไหมก็ราคาขายนะคะก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพค่ะแล้วก็กระบวนการผลิตนะคะโดยทั่วไปจะมีราคาสูงกว่าไข่สดนะคะทางนี้
อืมค่ะ ข้อสุดท้ายมาถึงแล้วนะคะอยากจะถามว่าการทำไข่ครอบเนี่ยช่วยพัฒนาชุมชนได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อก็คือจะช่วยเพิ่มรายได้นะคะให้กับเกษตรกรค่ะในท้องถิ่นนะคะแล้วก็สร้างงานนะคะแล้วก็ส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่น่ะค่ะ
อืมดีมากๆเลยค่ะ ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ไข่ครอบนะคะคิดว่าได้ประโยชน์กันไหมสรุปเลยนะคะไข่ครอบเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญทั้งในด้านการเกษตรและเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะโดยช่วยให้เพิ่มมูลค่าให้กับไข่และก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนในจังหวัดสงขลาด้วยค่ะเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ฉันจะพาเธอไปที่ไม่ใช่ที่ไหนที่ที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้ฟ้าสีครามอย่างนี้โตขึ้นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้น
ขั้นตอนที่ 1 คือการตอกไข่ลงในภาชนะที่เตรียมเอาไว้
วย จะพาเราไปกินข้าวแกงเครื่องแรงที่ทำให้เธอหน้าแดงแล้วพี่นี่ครับอีแรงอีแรงให้เธอได้รู้
ขั้นตอนที่ 2 คือการนำเปลือกไข่มาตัดบริเวณรอบปากของไข่เพื่อให้เป็นวงกลม
ใต้บ้านเรา มีทะเลมีภูเขา และมีต้นพร้าวข้างๆหาดทราย จะพาคนดีนะมาแลปักใต้ ปักใต้บ้านเรา รับรองมาแล้วเธอจะไม่เศร้า
ขั้นตอนที่ 3 คือการนำไข่ที่แช่เกลือเป็นที่เรียบร้อย มาใส่ในเปลือกไข่
พาเราไปแลนั่งลุงโนราดำน้ำดูปลาในเลปะการังสวย จะพาเราไปกินข้าวแกงเครื่องแรงที่ทำให้เธอหน้าแดงแล้วพี่นี่ขำอีแรงอีแรงให้เธอได้รู้เลยอยากให้เธอมาอยู่ปักใต้ อยากพาคนดีละมาอยู่ปักใต้ ปักใต้บ้านเรา ใกล้ทะเลใกล้ภูเขา สร้างครอบครัวเราอยู่ที่ปักใต้